รายงานข่าว มนุษย์คือผู้ชนะ อควาเรียมได้เผยว่าพวกเขาได้ค้นพบเทคโนโลยีแบบใหม่ในการสกัดเอาเลือดแมงดาทะเลออกมาได้สำเร็จ เงินเปื้อนเลือด <laughs> ไอผมก็ดันไปทะลึ่งนะครับ ก็คือ ตรงศูนย์วิจัยเนี่ยดันไปกดอันนี้ครับ นี่ โรงงานเลือดสีน้ำเงินนะครับ หลังจากนั้นก็คือ ได้เป็นข่าวอย่างที่เห็นนี่แหละครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่เรายังไม่เคยเจอใน DLC นี้ ยังไงก็ สนุกไปพร้อมกันนะครับ อันนี้เป็น EP ที่ 5 แล้วเนาะ ไปเลย let's go เปิดมาถึงก็ตายตายตายเลยนะครับ เยอะเลย ผมได้ทำการจัดการ โอ้โห นี่ 4 ช่อง นี่ผม ทำอันนี้ไว้นะครับ แมงดาทะเล ผมว่าจะเพิ่มพื้นที่แมงดาทะเลนะครับ ตรงนี้ไว้ นี่ใส่หญ้าไปก่อนนะครับ ในชุดช่วงแรก นี่โอเค ผลิตขี้ปลาด้วยนะครับ มีขี้ปลาด้วย <laughs> ไม่แน่ใจว่าอันนี้มัน อยู่ในไหนนะ แมงดา เดี๋ยว เอาแมงดามาปล่อยก่อน เคยมีแล้วแหละ1ตัว แต่ไม่รู้ว่า อ๋อ ชายฝั่งนะครับ เดี๋ยวเราสร้างเป็นชายฝั่งก่อน หลังตรงนี้เลยนะครับ ชายฝั่ง โอเค ชายฝั่ง ได้แล้ว1อัน แมงดามา แมงดา ย้ายนะครับ แล้วก็อีกหลายหลายตัวนะครับ ที่เราจัดการไว้ โอเค มา อันนี้ผม โอ้ อันนี้จุดอะไรนะ อ๋อ ตัดต่อปลา เป็น เม็ดฟอสซิลเลยนะครับ ต้องหานี่ด้วยนะครับ คนมาดูแลน้องด้วย ใช้นี้แล้วกัน นี่ออกมาตรงนี้นะครับ ไม่แน่ใจว่าคนในพื้นที่ของเราที่เรา จ้างมานะมันหมดหรือยังนะครับ ยังเหลืออีก1คนพอดีเลย แล้วก็ลุงพะโลงล่ะ ลุงพะโลงหมดแล้ว เดี๋ยวจ้างเพิ่ม ดูแลเป็นคนเลี้ยงปลา เดี๋ยวผมขอดูคนเลี้ยงปลาก่อนนะครับ จ้างมาก่อน ไม่ดูตรงสแตท <laughs> สร้างไว้ก่อน แต่ถ้าดูหน่อยก็ดีนะครับ ถ้าดูหน่อยเขาก็จะขยันทำงานหน่อยนะครับ แล้วก็ลุงพะโลง มาจัดมาหน่อย มีแถบ3ดาว โอเค เผื่อไว้นะครับ แล้วก็ มาสคอต มาดูแลพื้นที่ใหม่ด้วย เอาไว้ข้างหน้านี้เลย ปั๊บ โอเค ตอนนี้รถบัสของเราก็ นิดๆหน่อยๆนะครับ นี่ดูการขนส่งของผม ผมไม่ค่อยเอารถบัสไอเลเวล1เลเวล2แล้ว ส่วนใหญ่ก็เริ่ม 3-4 แล้วนะครับ พื้นที่ในการเดินทางไกลนี่ใช้ค่อนข้างเยอะเลย สั่งเพิ่มอีกสักหนึ่งอัน เติม แล้วเราก็มีอันนี้นะครับ เครื่องขยายที่นั่งด้วย นี่ ใช้ที 200,000 เลย แทบเกลี้ยง <laughs> แต่ถือว่าแทบเกลี้ยงจริงๆนะฮะ ระหว่างนี้ก็ตกแต่งรอนะครับ มา พื้นที่ยังไม่ค่อยสวยแฮะ อีกหนึ่งช่องมันจะพอดีเด้เลยนะครับ เดี๋ยวผมขอ เปลี่ยนแปลงรูปร่าง นี่เริ่มจากจุดนี้ นี่ พอดีเละเด้เลย จะได้แต่งง่ายๆครับ โอเค ประมาณนี้ แล้วก็อย่าลืมที่ จะใส่พื้นที่เข้าไปด้วย เป็นหินสีฟ้าแล้วกัน ตรงนี้นะครับ ยาวมาที่กรงเลย ฟับ โอเค พื้นที่อื่นๆก็มาใช้เป็นกระเบื้องลายอื่นนะครับ นี่ ใครไม่สวยเราสวยไว้ก่อน <laughs> สวยในฉบับของเรา โอเคครับ ก็ ขี้ปลา งงเลยบางคนขี้ปลาคืออะไร เราไปปลดล็อกไอ้ตัวทำขี้ปลามา นี่ ขยะชีวภาพนะครับ ตรงไหนดีล่ะ ตรงนี้เหรอ ริมนี้นะครับ เอาสัก2ที่ เป็นจุดขยาย โอ้ อย่าลืมที่จะใส่ของเล่นครับ มีของเล่นใหม่ ค่อนข้างเยอะเลย มีตัว X มีอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ มีขอนไม้ด้วย เรือก็มีนะครับ ของเล่นสัตว์ก็ยังไม่เพียงพอเสมอ ในพื้นที่อันนี้มันเป็นโซนใหม่นะ ยังไม่ได้ตกแต่งอะไรมากมาย ล้อมรอบด้วยทะเลสาบแล้วกันนะครับ ฝั่งนี้ โคมไฟ มีน้ำพุพุ่ง และมีต้นโกงกาง แบบเบิ่มเบิ่ม ไฟ ชอบมาแต่งอะไรตอนคืน <laughs> ยังขาดพวกถังขยะแล้วก็ร้านค้านะครับ ผมจะใส่เป็น นี่ไว้ก่อน จุดโซนประชาสัมพันธ์นะครับ แล้วก็ต่อด้วยที่นั่งมากมาย ที่นั่งเราก็จัดให้นั่งข้างหน้านี่เลยนะ ปั๊บ ปั๊บ โอ้ยังขาดห้องน้ำด้วยนะครับ ตรงนี้ห้องน้ำไม่เพียงพอ ถ้าใส่2ช่องพอดีไหมเนี่ย โอ้2ช่องไม่พอดีนะครับ ปรับอาหารกันครับ อาหารการกินเป็นสิ่งสำคัญต่อน้องปลาทุกชนิดนะครับ จะได้มีความสุขในการกินไป ถึงเราจะปรับเวอร์ชั่นอะไรของเราก็ไม่รู้นะครับ <laughs> อ่ะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ผมได้งอกโครง เรื่องของห้องแลบนะครับ มาอีก2อัน ลืมตู้กดน้ำนะครับ แถบนี้ไม่มีตู้กดน้ำเลย แล้วก็ยังไม่มี ที่ขายของที่ระลึกด้วยนะครับ ไว้ข้างหน้านี้แล้วกัน ปั๊บ โอเค ได้เวลาอัปเกรดเรือแล้วครับ เราจะหาเรดาร์ที่มันเพิ่มขึ้นมากขึ้นนะครับ ของเรือ อัปเกรดแล้ว น่าจะวันพรุ่งนี้นะครับ เรือน่าจะอพยพมา ไม่สิ สัตว์ใหม่ๆ น่าจะอพยพมานะครับ ข้าวกินซะหน่อยเนาะ ได้ไหมเนี่ย ไม่สวยเลยแฮะ อันนี้ก็ไม่สวยเลย โอ้ อันนี้พอดีเลยนะครับ นี่ แล้วก็ ทำงี้ โอเค สวยแล้วเนี่ย ทาด้วยสีดำ ฟ้าฟ้าฟ้า มา เมื่อกี้มีสัตว์ชนิดใหม่มานะครับ เป็นอะไรเอ่ย เป็นอะไรไม่รู้นะครับ อุ้ยมีอะไรมุดขึ้นมาด้วยเมื่อกี้ โอ้ผมเพิ่งรู้นะครับ ของเล่นสัตว์ไม่เพียงพอเดี๋ยวไว้ก่อนนะฮะ อันนี้ไม่ได้ตกแต่งตกแต่งก่อน ใส่ต้นไม้เข้าไปหน่อย มาแล้ว สัตว์ชนิดใหม่เป็นฉลามวาฬนะครับแล้วก็ ปูอลาสก้า มาแล้วนะครับ แถบ หน้าหนาว น้ำเย็นนะลองดูสิ น้ำเย็นนี่เราเอาไว้อีกแถบนึงเลยดีไหม อันนี้ก็จะเป็นชายฝั่งอีกที่นึง นะครับ ชายฝั่งอีกที่นึงเราก็โคลนสัตว์เลือก DNA ดีกว่า เป็น แมงดาปลาดาว แมงดาแมงกะพรุน แมงดาหอยเม่น แมงดาปลาอะไรก็ไม่รู้นะครับ เลือกแมงดาทุกอันนะครับ <laughs> เอาละ แมงดาผสมทุกคู่นะครับ ไอ้คนมาตรวจสวนสัตว์ที่มันมาอีกแล้วนะฮะ ถ้ารอบนี้กรงเราสกปรกเราโดนตัดเงินอีกแล้วเลย <laughs> เรียบร้อยเลยผมว่า พอแล้วนะครับ ตะกี้เหมือน มีคนมาตรวจของเรา ไปไหนซะแล้ว กล้องต้องไปดูกล้องแขก VIP โอ้โหนี่ไง F ถ้าโดน F 1อันก็จบเลยหรือเราจะ <laughs> แฮ่ เอาดิ 20,000 เนี่ย <laughs> ติดสินบนไปแล้วนะครับไม่เป็นไรเงินเรามีเป็นล้านนะครับ ของเล่นสัตว์ มีอีก1กรง2กรง3กรง แมงกะพรุนปลาหมึกแล้วก็ปลาการ์ตูนนะครับ เรียบร้อยนะครับแก้ปัญหาของเล่น <laughs> ขาดหายได้ละ ผมติดสินบนแล้วนะอ๋อ A ละ A ละ ไม่มีปัญหาเลย VIP ของเรา ให้เราผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับ <laughs> อ่ะเรามาดูปู阿拉สก้าของเรากับ ฉลามวาฬนะครับ ฉลามวาฬผมไม่แน่ใจว่าใช้พื้นที่เยอะไหม เดี๋ยวผมขอ แย่ๆฉลามวาฬดูก่อน มา ฉลามวาฬปั๊บ ใช้พื้นที่ค่อนข้างเยอะนะครับ ซื้อเลย แล้วก็ค่อยขยาย ส่วนปูอลาสก้า ส่วนปูอลาสก้าเดี๋ยวเราจะใช้ในพื้นที่นี้นะครับ part นี้เราจะต้องมี เห็นฉลามวาฬกับปูอลาสก้า เปลี่ยนแปลงรูปร่าง ฉลามวาฬ ต่อจากนี้ดีไหมนะฉลามวาฬ นี่เลย ใหญ่แบบเบิ่มเพิ่ม นะ แล้วก็ ปูอลาสก้านะครับ น้ำเย็น คั่นด้วยน้ำทะเลสาบแล้วกันครับ สองฟากนี้จะได้ไม่มาบรรจบกัน พื้นที่ตรงกลางจะได้ใส่ของตกแต่งไว้นะครับ พร้อมเป็นที่นั่งได้ด้วยนะโอเค รถไฟ ที่จะทะลุทางฝั่งนี้นะครับ นี่เลย ปากฉลามพอดีเลย เบื่อแล้วอ่ะเอานี่บ้างดีกว่าหมี ขั้วโลก หมีขั้วโลกเหรอ หมีทะลุมาปึ้ง เดี๋ยวผมวางตำแหน่งก่อน ลืมไปตรงนี้ยังไม่มี ถังขยะเลย จริงด้วยนะครับ โอ้มีห้องน้ำเรือด้วยโคตรเท่แต่ใช้พื้นที่โคตรเยอะ <laughs> เนี่ยเข้าตรงนี้แล้วกันห้องน้ำเรือ เพื่อความที่ นี่ดีกว่าจะได้มี2ห้องเลยนะครับ น้ำเย็น ใส่ให้ปูอลาสก้านะครับ ปูอลาสก้านี่ใช้พื้นที่เยอะหรือเปล่าเนี่ย ไปดูก่อน ได้อยู่นะครับ1วัน รอการเดินทาง ระหว่างนี้ก็ตกแต่งรอนะครับ โอ้มาแล้วนะครับ1ตัว กับอีก1ตัวโอ้โห เหงาหงอยเลย ก่อนอื่นก็ จับใส่ คนดูแลเดี๋ยวไม่มีข้าวกิน นะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ขาดไม่ได้เลยคือการทำความสะอาดด้วย ครับผม ประมาณนี้ เติมคนดูแลไปอีกสักหนึ่งเดี๋ยวไม่ทั่วถึงนะครับ แล้วก็จะเพิ่มร้านค้าต่างๆมาอีกหนึ่งตัวแล้วนะครับ เดี๋ยวไว้ก่อน ขอตกแต่งอันนี้ก่อน เจอสัตว์ชนิดใหม่ครับ ฉลามหัวค้อนครับคราวนี้ ฉลามหัวค้อนอยู่ชายฝั่ง ข้างหลังนี่ดีไหม 3 ชนิดเลยนะครับ EP นี้ ฉลามหัวค้อน เผื่อได้อีกชนิดนึงนะผมว่า ฉลามหัวค้อน มา ใส่เป็นชายฝั่ง ยาวมาเลย พอไหมในพื้นที่เนี่ย ฉลามหัวค้อน นะได้อยู่นะครับ มาเช็คอันนี้ซะหน่อยนะครับ ค่าแบคทีเรีย นี่ เรากำลังฟื้นฟูอันนี้อยู่นะครับ เอาไปอีก2เครื่อง ฟืบ เรียบร้อย จ้างมาสคอตเพิ่ม1ที่ ตรงนี้นะครับ โอเค แล้วก็จ้างอีกที่หนึ่งก็คือ พื้นที่ใหม่เลย ปั๊บ มีชนิดใหม่มาหรือเปล่านะครับ มีฉลามวาฬ มา องุ่นทะเล เราไม่มีองุ่นทะเลนะครับ ได้เวลาแล้วสินะ การทำฟาร์มของเรา มาแล้วครับภารกิจใหม่ไวน์องุ่นทะเล มีองุ่นทะเล50ต้น ปลูกอยู่ในฟาร์ม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ โรงงานของเรา โอ้โห มีอะไรเยอะแยะเลยนะครับ เริ่มจากโรงนาก่อนเลย โรงนา แปรรูป แปรรูปไว้ก่อน ทดลอง พื้นที่ชุ่มน้ำ พื้นที่ชุ่มน้ำ อ๋อ เครื่องแปรรูป แปรรูปแบบชุ่มน้ำ อ๋อ นี่คือแบบบนบกก่อนใช่ไหมครับ ชาวไร่1คนนะครับ กับการปลูกฟาร์มของเขา มีอะไรปลูกได้บ้าง มะพร้าวปลูกได้นะครับ ที่เหลือปลูกไม่ได้เพราะยังไม่ปลดล็อก <laughs> อันนี้ล่ะ อันนี้ต้องใช้บีทรูทนะครับ รอแต้มอย่างเดียว อันนี้ล่ะ อันนี้ต้องใช้วัตถุดิบนะครับ ในการแปรสภาพ ผมได้ทำการอัพเมล็ดนะครับ แทบจะเกลี้ยงละเลย1อย่างนะครับ ใช้6แต้ม แค่นี้เราก็จะมีเมล็ดในการเพาะปลูกพืช เยอะแยะมากมายนะครับ สำหรับการเพาะปลูกน้ำเดี๋ยวจะหาพื้นที่ลงแถบๆนี้แล้วกันนะครับ ระหว่างนี้เราก็ปลูกแบบอันนี้ไปก่อน พื้นที่นี่ไม่เพียงพอเนี่ย สำหรับปลูกพืช <laughs> มันต้องใช้พื้นที่ค่อนข้างเยอะนะครับ ตอนนี้เราได้2ชนิดแล้วนะครับ ชนิดที่3มาเลย นี่ชนิดที่3ก็คือเมล็ดกาแฟนะครับยังไม่ทราบอยู่ เพราะยังไม่ได้ปลดล็อกนะครับ ตรงนี้จะเว้นไว้เป็นพื้นที่เยี่ยมชมของ นักท่องเที่ยวนะแล้วก็อีกชนิดหนึ่ง ปาล์มนะครับ กั้นไว้เลยเนาะ เพราะเดี๋ยวเราจะเอา รถสถานีเป็นการตัวเชื่อม นี่อย่างนี้เลยนะครับ จะกั้นไว้ด้วย กรง อันนี้เป็นเมล็ดกาแฟนะครับโอเค เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของการทำฟาร์ม พื้นที่ชุ่มน้ำกันดูซิว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ มีแปลงเหมือนกันเลยแล้วก็มีห้องแลบอันนี้ห้องแลบสร้างไว้แล้วนะครับ มาครับอย่างสุดท้าย เบอร์รี่กาแฟ น่าจะเกลี้ยงละ ได้เวลาแล้วครับ อัปเกรด ปลูกพืชเมล็ดกาแฟ เดี๋ยวเรามาดูพืชน้ำกันนะครับว่าแต่ละอย่างเนี่ยมันจะมีอะไรบ้าง เริ่มจากอย่างที่1เลยนะครับ มาอย่างที่1จะมีอะไรน่าให้ลองบ้างอ๋อมีหญ้าทะเลนะครับ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ หญ้าทะเลนี่ต้องใช้เยอะหน่อยนะครับ แต่ผมปลูกแบบ เริ่มเพิ่มเลย นี่สุดนี่เลย อันนี้เป็นหญ้าทะเล แล้วก็มีอีก2พื้นที่ เอาอันนี้ติดครับไปไม่ได้ บนทะเล แล้วก็ที่สุดท้าย ประมาณนี้นะครับ ปะการังน้อย เพิ่มพื้นที่อีกหน่อยได้ไหมเนี่ย เป็นองุ่นทะเลนะครับ พื้นที่ในการเพาะปลูก ค่อนข้างครอบคลุมแล้วนะครับ การศึกษาค้นคว้าเรื่องแบคทีเรียในปลาสำเร็จแล้ว เดี๋ยวก่อนจบกันไปนะครับ เดี๋ยวผมสร้างกรงนี้นะครับ ปลาค็อก <laughs> มา แต่เราต้องซื้อที่ใหม่ ก็คือสุดแผนที่แล้วนะครับตรงนี้ ไป นี่เป็นการเล่นครั้งแรกเลยนะครับ ที่เล่นแล้วสุดแผนที่แบบนี้ ปูด้วยหิมะพื้นสีขาวทั้งกระดานเลย โอเค แล้วก็ใส่ อันนี้ไว้ด้วยนะครับ พี่หมี และพี่หมีต้องมีกรงของน้ำเย็น ปั๊บ อย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็น้องตัวใหม่ชนิดใหม่ที่เราเพิ่งค้นพบเจอตะกี้มานะครับ นี่ มาเลย แล้วก็ทำการ เพิ่มของตกแต่งอะไรให้เรียบร้อย มาแล้วนะครับ มาแล้วนี่ <laughs> โอเค ถ้ามาแบบนี้แล้วก็ต้อง คนดูแล 1 คน แล้วก็จัดการเรื่องของอาหารนะครับ อ๋อ อาหารหมด ซื้ออาหารหมดอะ จัดการเรื่องของอาหาร โอเค สวยงามนะครับ แล้วก็ปูอลาสก้านี่เหมือนยังเป็นอาหารเลเวล1อยู่ ปรับปรุงเรื่องอาหารด้วย ปูของเรา นี่ สวยงามนะครับ แล้วก็เจ้าตัวนี้ด้วย ปึ๊บ ปรับปรุงอาหาร มา นี่โอเคสวยงามครับซื้อปั๊ม หมดหรือยัง นี่ล่ะ ฉลามหัวขอน โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ได้อะไรมาเยอะแยะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นฟาร์มบนบกฟาร์มใต้น้ำแล้วก็น้องๆที่มาใหม่นะครับแล้วก็เป็นครั้งแรกที่เราสร้างจนสุด map ด้วยอันนี้เป็นครั้งแรกเลยนะครับ เดี๋ยวขอจบกันไปกับน้องฉลามวาฬแล้วกันครับนี่โหน่ารักเลยฉลามวาฬ เดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้าครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายแล้วเจอกัน